สวัสดีครับ พบกับรายการ Morning Talk จากฝ่ายวิจัยบริษัท Classic Gold Futures ราคาทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ปรับตัวลดลงอีก 4.91 เหรียญนะครับ โดยลงไปทำจุดต่ำสุดใหม่ที่ 1,242 นะครับ ก่อนจะดีดตัวกลับมาปิดที่ระดับ 1,250 เหรียญได้นะครับ สรุปภาพรวมทั้งสัปดาห์นะครับ ก็ปรับตัวลดลงไปถึง 41.71 เหรียญนะครับ หรือคิดเป็น 3.2% นะครับ ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐในวันศุกร์ก็ยังออกมาดีนะครับ โดยดัชนี PMI ในเขตชิคาโกนะครับออกมาที่ระดับ 65.5 นะครับ ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดของปีนี้นะครับ ก็เป็นตัวช่วยหนุนให้ ภาวะตลาดหุ้นสหรัฐยังปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็กดดันราคาทองคำต่อไปนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ปัจจัยต้องติดตามก็ยังเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะครับ โดยมีตัวเลขหลักๆที่น่าจะส่งผลกระทบหลักนะครับ ก็จะมีดัชนี PMI ภาคการผลิตนะครับ แล้วก็ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับ แล้วก็อัตราการว่างงานนะครับสำหรับแนวโน้มของราคาทองคำในสัปดาห์นี้ก็ยังเป็นเชิงลบอยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามดาวไซด์ก็เริ่มจำกัดมากขึ้น สำหรับข่าวอื่นๆนะครับ เริ่มจากในสหรัฐนะครับ ดัชนี PMI ของชิคาโกนะครับ ก็แตะระดับ 65.5 สูงสุดในรอบ 7 เดือนนะครับ ดัชนี รายได้ผู้บริโภคนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.3% นะครับ แต่รายจ่ายลดลงลบ 0.1% นะครับ ในด้านของยุโรปนะครับ อิตาลีเตรียมเพิ่มสภาพคล่องลดดอกเบี้ยนะครับ และขยายขอบเขตหลักประกันรีไฟแนนซ์นะครับ สำหรับสเปนก็จะอัดฉีดเงินเพิ่ม 6.3 พันล้านยูโรนะครับ จากการระดมเงินกู้และลดภาษีนิติบุคคลเหลือ 30% นะครับ ในด้านของเอเชียนะครับ PMI จีนโตขึ้นต่อเนื่อง 3 เดือนนะครับ แตะระดับที่ 50.8 ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ นอกจากนี้จีนยังเตรียมลดสัดส่วนการสำรองของแบงก์ลงนะครับ เพื่อเน้นปล่อยกู้ให้ชนบทและ SME ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับ ก็ออกมาที่บวก 0.2% นะครับ รายจ่ายผู้บริโภคออกมาที่ติดลบ 0.1% นะครับ รายได้ผู้บริโภคออกมาที่ บวก 0.3% นะครับ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะครับออกมาที่ 81.9 นะครับ แล้วก็อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์นะครับ ออกมาที่ 3.3% นะครับ ต่อมามาดูภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะครับ ในรูปเป็นกราฟรายวันนะครับ ก็ยังอยู่ในภาวะอ่อนตัวต่อเนื่องนะครับ หลังจากหลุดกรอบสามเหลี่ยมลงมา แต่เข้าใกล้ระดับเป้าหมายที่ 1,230 ถึง 1,240 เหรียญแล้วนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณเดียวกับ เส้นแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวที่สำคัญนะครับ ทำให้กรอบการลงเนี่ยเริ่มจำกัดแล้ว จึงคาดหวังการชะลอตัวของขาลงนะครับ เพื่อรอให้ MACD และ RSI เริ่มทรงตัวในเขต Oversold ได้นะครับ กลยุทธ์ก็แนะนำให้นักลงทุนระยะกลางถึงยาวเข้าซื้อสะสมนะครับ เมื่อราคาอ่อนตัวลง นักลงทุนระยะสั้นก็ปิด short ทำกำไรนะครับ รอการ rebound เพื่อเปิด short ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้มีแนวรับอยู่ที่ 1,240 และ 1,230 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 1,255 และ 1,265 นะครับ ถ้าเป็นเงินบาทแนวรับอยู่ที่ 19,360 และ 19,200 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 19,600 และ 19,750 นะครับ สำหรับราคาฟิวเจอร์ซีรีส์ M นะครับ แนวรับอยู่ที่ 19,400 และ 19,240 นะครับ แนวต้านอยู่ที่ 19,640 และ 19,790 นะครับ ภาวะดัชนีต่างๆทั่วโลกนะครับ ก็มีดาวโจนส์นะครับปรับตัวปิดบวกขึ้นไป 18.43 จุดนะครับ ก็ได้รับแรงหนุนจากการประกาศตัวเลขดัชนี PMI ในชิคาโกนะครับที่ออกมาดีนะครับ ค่าเงินบาทก็ยังอ่อนค่า ขึ้นนะครับ น้ำมันในด้านของตลาดน้ำมันทั้งเบรนท์และไนเม็กก็ปรับตัวลดลงนะครับ iShare กับ SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายทองคำเพิ่มเติมนะครับ ภาพทางเทคนิคของราคา silver นะครับ ก็หลุดโซนแนวรับมาเล็กน้อยนะครับ แต่ภาพรวมก็ยังดู แข็งแกร่งกว่าราคาทองคำนะครับทำให้ ถ้าเกิดมีการ rebound นะครับ ก็จะ rebound ได้แรงกว่าราคาทองคำนะครับ ให้แนวต้านที่ 19.0 และ 19.2 นะครับ แนวรับที่ 18.6 และ 18.3 นะครับ แนะนำให้ trading long นะครับ เงินบาทก็ breakout จากกรอบไปได้แล้วนะครับ ก็ มีแนวโน้มที่ราคาจะอ่อนค่าอีกเรื่อยๆนะครับ ก็ควรรอเปิด long เมื่อราคาย่อตัวลงนะครับ ให้แนวต้านที่ 32.9 และ 33.0 นะครับ แนวรับที่ 32.7 และ 32.6 นะครับ ก็แนะนำ trading long เมื่อราคาอ่อนตัวลงนะครับ น้ำมันดิบเบรนท์นะครับ ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนะครับ ปัจจุบันราคาก็ใกล้ ทดสอบแนวรับแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ trading long ถ้าเกิดราคาลงมาทดสอบแนวรับนี้นะครับ ให้แนวต้านที่ 110 และ 110.6 นะครับ แนวรับที่ 109.3 และ 108.8 นะครับ Single Stock นะครับ เริ่มจาก KTB นะครับ ดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านเดิมนะครับ RSI ก็เริ่มเข้าเขต Overbought นะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาจะย่อตัวได้ ให้แนวต้านที่ 19.0 และ 19.5 นะครับ แนวรับที่ 18.6 และ 18.2 นะครับ ก็แนะนำ Trading Short นะครับ Jazz นะครับ ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะครับ ก็รอเข้าซื้อถ้าเกิดราคาย่อลงมาที่แนวรับที่ 7.7 นะครับ ให้แนวต้านที่ 8.1 และ 8.5 นะครับ แนวรับที่ 7.7 และ 7.5 ครับ สัญญาล่วงหน้าหุ้น True นะครับ ก็ trading บริเวณแนวต้านเดิมที่ 7.1 นะครับ แนวโน้มหลักเมื่อมองจากเส้น moving average 200 ก็ยังเป็นขาลงอยู่ ทำให้ราคาก็มีโอกาสปรับตัวลดลงได้ ให้แนวต้านที่ 7.1 และ 7.3 นะครับ แนวรับที่ 6.6 และ 6.3 นะครับ แนะนำ trading short ครับ สำหรับดัชนี SET 50 นะครับ ก็แกว่งตัวบวกในวันศุกร์นะครับ แต่อ่อนตัวช่วงปลายตลาด ทำให้ทรงตัวที่กรอบแนวต้านนะครับ MACD RSI ที่ให้สัญญาณบวก มีแนวโน้มที่ดัชนีจะปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ แนะนำ trading long นะครับ สำหรับวันนี้มีแนวต้านที่ 960 และ 968 นะครับ แนวรับที่ 950 และ 944 นะครับ สำหรับการรายงานจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ